ความเห็นของข้าพเจ้า ก็เหมือนกับความเห็นของเสนก คือข้าพระพุทธเจ้า เห็นมานานนักหนาแล้วว่าคนยากจนเข็ญใจ ไม่ว่ามีชาติตระกูลอย่างไร จะเป็นไพร่หรือเป็นผู้ดีก็ตาม รู้ศิลปวิทยาหรือไม่ก็ตาม ฉลาดหรือโง่เขลาอย่างไรก็ตาม ก็ต้องได้เป็นผู้รับใช้ของผู้ที่มีทรัพย์เท่านั้น ผู้มีทรัพย์เท่านั้น ถึงแม้จะโง่เขลาอย่างไรก็ตาม จะเป็นคนตระกูลใดชนิดใดก็ตาม ก็ต้องได้เป็นนายของคนที่ไม่มีทรัพย์เท่านั้น ตัวอย่างเช่นคนมีทรัพย์สร้างโบสถ์ศาลาการประเรียนที่เห็นกันอยู่โดยมากนี้ ผู้สร้างล้วนแต่ไม่มีความฉลาดในการก่อสร้างเท่ากับพวกช่าง ส่วนพวกช่างนับว่าเป็นผู้มีปัญญาในการช่างยิ่งกว่าผู้จ้าง เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าผู้ที่มีทรัพย์ประเสริฐกว่าผู้ที่มีปัญญาพระเจ้าข้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับพบกับ ผมอาจารย์เช้ามาเล่า เรื่องจากพระไตรปิฎกเช่นเคยนะครับเรายังอยู่กับเรื่องของท่านนักปราชญ์มโหสถโพธิสัตว์ซึ่งกำลังถกเถียงกันกับท่านนักปราชญ์ชราผู้อาวุโสที่ชื่อว่าเสนกหรือว่าเสนกนั่นแหละซึ่งสองตอนก็ดูเหมือนว่าจะจบไปแล้วจนกระทั่งได้รับรางวัลแล้วเพียงแต่ว่าในห้องโถงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่พระเจ้าวิเทหะหรือก็พราหมณ์อาวุโสที่ชื่อว่าเสนกแต่ว่ายังมีพราหมณ์อื่นๆอีก 2-3 คนซึ่งใน2ตอนที่กล่าวมานั้นเนี่ยทั้ง3พราหมณ์ที่นั่งอยู่ในที่ประชุมเนี่ยยังไม่ได้มีความเห็นยังไม่ได้มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องว่าคนที่โง่แต่ร่ำรวยกับคนที่มีปัญญาแต่ยากจนเนี่ยอันไหน จะดีกว่ากันหรือว่าผู้ใดจะประเสริฐกว่ากันโดยที่ทั้งสองตอนที่ได้เล่าไปนั้นเนี่ยเป็นเรื่องการถกเถียงกันระหว่างพราหมณ์หรือว่านักปราชญ์อาวุโสที่ชื่อว่าเสนกกับมโหสถกุมารซึ่งเป็นผู้ที่มีปัญญารุ่นเยาว์เป็นข้อถกเถียงระหว่างคนแก่กับเด็กหนุ่มทีนี้ครั้นจะจบลงไปแค่นั้นเนี่ยก็ฟังดูแล้วก็พิจารณาดูก็อาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งทั้งในคำพูดของเสนกปราชญ์แล้วก็คำพูดของมโหสถซึ่งเป็นปราชญ์ผู้เยาว์เนี่ยนะครับก็เลยจะขอนำช่วงที่3ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าแล้วก็เรียบเรียงในชั้นอรรถกถาหรือว่าอาจารย์คาถาเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอหยิบยกมาเป็นตอนที่3เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าเรื่องมโหสถผู้ทรงปัญญาหรือมโหสถโพธิสัตว์เนี่ยนะครับทรงปัญญาแบบไหนอย่างไรที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ฟังทั้งสองคนโต้เถียงกันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า นักปราชญ์อาวุโสอย่างเสนกเนี่ยจะพูดเฉพาะในเรื่องปัจจุบันในผลของการเกิดขึ้นปัจจุบันว่าคนมีเงินเนี่ยมีดียังไงอะไรอย่างไรแต่ว่าพระมโหสถกุมารนักปราชญ์รุ่นเยาว์เนี่ยพยายามที่จะบ่งบอกให้เห็นว่าความดีที่มันเกิดขึ้นในชาตินี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเพราะความโง่เขลาความร่ำรวยที่เกิดขึ้นเพราะความโง่เขลาเนี่ยจะทำให้คนสร้างเวรสร้างกรรมซึ่งจะพัวพันไปจนถึงโลกหน้าด้วยมันเหมือนคนหนึ่งที่พูดในสิ่งที่เราเห็นในโลกนี้อีกคนหนึ่งพูดทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้านั่นคือสิ่งที่ผ่านมาใน2ตอนที่แล้วนะครับตอนนี้ตอนที่3เนี่ยเหมือนการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ฟังความเห็นจากนักปราชญ์คนอื่นๆที่นั่งอยู่ในท้องพระโรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอหยิบยกเอาคำถามที่พระเจ้าวิเทหราชเนี่ยได้ถามนะครับโดยเริ่มต้นที่ถามว่าคนมีทรัพย์กับคนมีปัญญาใครประเสริฐกว่ากันนะครับโดยเริ่มจากเหตุการณ์ตรงนี้ครับว่าสมเด็จพระเจ้าวิเทหราชเนี่ยพอได้ทรงสดับการกราบทูลของเสนกข้อนี้แล้วซึ่งเดิมทีเนี่ยไม่ได้ตรัสถามนักปราชญ์3คนที่นั่งอยู่ด้วยก็คือปุกุสะคามินและก็เทวินก็ล่วงเลยมาจนกระทั่งจบคำถามสุดท้ายที่คนทั้งสองได้โต้เถียงกันนะครับนั่นคือ2ตอนที่แล้วแต่ว่าตอนที่3เนี่ยจะมาเริ่มต้นตรงที่คำตอบที่มโหสถบัณฑิตหรือมโหสถกุมารนักปราชญ์รุ่นเยาว์เนี่ยได้กราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์จงทรงสดับถ้อยคำของข้าพระองค์สักหน่อยเถิดคือคนธรรมดาที่ไม่มีปัญญาย่อมทำความชั่วทั้งหลายได้แล้วก็ย่อมเห็นตั้งแต่ในโลกนี้เท่านั้นจะเล็งเห็นโลกหน้าก็หาไม่ได้คนไม่มีปัญญามีแต่จะถือเอาสิ่งที่เป็นโทษในโลกทั้งสองคือได้ทำความชั่วไว้ในโลกนี้แล้วก็เกิดในอบายภูมิในโลกหน้าเมื่อพ้นจากอบายภูมิก็มาเกิดในตระกูลที่ยากจนเข็ญใจข้าพระองค์เล็งเห็นเหตุผลอย่างนี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญานั่นแหละประเสริฐพระเจ้าข้าข้อนี้นั้นเนี่ยเมื่อพระราชาได้ฟังคำตอบดังนี้ได้ฟังมโหสถได้กราบทูลดังนี้จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าวิเทหราชก็ชำเลืองไปที่เสนกแล้วตรัสถามว่า
ดูก่อนท่านอาจารย์เสนกมโหสถเขาว่าผู้มีปัญญาเนี่ยประเสริฐกว่าจะว่าประการใด
เสนกก็ตอบว่า
ข้าแต่มหาราชเจ้ามโหสถเนี่ยดูแล้วยังเด็กนักปากก็ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจะรู้จักอะไรข้าพระองค์ทูลเฉลยไขให้แจ่มแจ้งในบัดนี้กล่าวเรื่องนี้แล้วก็คือว่า ในพระนครเนี่ยมันมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าโครวินทเศรษฐีเป็นผู้ที่มีรูปร่างอันน่าเกลียดน่าชังนักทั้งบุตรธิดาก็ไม่มีศิลปวิทยาอันใดเศรษฐีนี่ก็ไม่รู้แต่อาศัยว่าตนเนี่ยมีทรัพย์อยู่ถึง10 โกฏด้วยกันจึงมีผู้รักใคร่เคารพนับถือถึงมีผู้ ถึงกับมีกุมารีที่มีรูปร่างงดงามดังนางอัปสรเนี่ยอยู่เคียงซ้ายขวาคอยเช็ดน้ำลายที่ไหลออกมาจากคางทั้งสองข้างของโครวินทเศรษฐีด้วยดอกอุบลเขียวอยู่เป็นนิดเมื่อเขาโยนดอกอุบลเขียวนั้นลงไปทางหน้าต่างก็มีพวกนักเลงสุราเก็บเอามาทัดหูไปยังโรงสุราเจ้าของสุราก็ให้ดื่มสุราเปล่าๆด้วยเข้าใจว่าเป็นคนของโครวินทเศรษฐีข้าพระองค์เล็งเห็นอย่างนี้จึงกราบทูลว่าคนมีทรัพย์น่ะมันประเสริฐกว่าคนมีปัญญาพระเจ้าค่ะ
ตังสุตวาราชาอันนี้ยกคำบาลีมาเลยนะครับสมเด็จพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำกราบทูลของเสนกอย่างนี้แล้วจึงหันไปตรัสถามนักปราชญ์ทั้งสามคือปุกกุสะกามินและก็เทวินว่า
ท่านทั้งสามจะว่าอย่างไร
ในสองตอนที่ผ่านมาเนี่ยวิเทหราชเนี่ยวิเทหราชาเนี่ยไม่ได้ถามนักปราชญ์คนอื่นเลยถามเฉพาะเสนกนะครับถามเฉพาะอาจารย์เสนกแล้วก็ให้โต้ตอบกับมโหสถแต่คราวนี้ตอนนี้ถือว่าพระราชาถามนักปราชญ์ทั้งสามที่นั่งอยู่ในที่ประชุมหรือว่าในห้องในท้องพระโรงนั้นด้วยนะครับปราชญ์ทั้งสามก็ชื่อว่าปุกุสะเนี่ยคนหนึ่งคามินนี่คนหนึ่งเทวินนี่คนหนึ่งซึ่ง ส่วนมากก็เป็นพวกนักพรตเป็นนักปราชญ์นะครับนักแสดงวาทะทั้งหลายก็ถามทั้ง3คนทั้ง3คนก็คือแบ่งกันตอบทีละคนนั่นแหละนะครับแต่ความเห็นในลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่าความเห็นของ
ข้าพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับความเห็นของท่านเสนกคือข้าพระพุทธเจ้าเห็นมานานนักหนาแล้วว่าคนยากจนเข็นใจไม่ว่าจะมีชาติตระกูลอย่างไรจะเป็นไพร่หรือผู้ดีก็ตามรู้ศิลปะหรือว่าไม่รู้ก็ตามฉลาดหรือว่าโง่อย่างไรก็ตามก็ต้องได้เป็นผู้รับใช้ของผู้ที่มีทรัพย์ทั้งนั้นผู้มีทรัพย์นั้นถึงแม้ว่าจะโง่อย่างไรก็ตามจะเป็นคนชาติตระกูลใดก็ตามก็ต้องได้เป็นนายของคนที่มีปัญญาทั้งนั้นตัวอย่างเช่นคนมีทรัพย์จะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนที่เห็นกันอยู่โดยมากนั้นผู้สร้างก็ล้วนแต่ไม่มีความรู้ความฉลาดในการก่อสร้างเลยจึงได้ไปจ้างผู้ที่มีปัญญาก็คือพวกช่างส่วนมากพวกช่างก็นับว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะของการก่อสร้างแต่ก็ยังต้องถูกว่าจ้างเพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าผู้มีทรัพย์เนี่ยมันประเสริฐกว่าผู้ที่มีปัญญาตามดังที่ท่านอาจารย์เสนกว่าพระเจ้าค่ะ
เมื่อพระเจ้าวิเทหราชได้สดับคำกราบทูลของนักปราชญ์ทั้งสามเป็นไปในทำนองเดียวกันดังนี้แล้วก็จึงตรัสว่า
มโหสถคำของท่านเสนกก็ดีปุกุสะก็ดีคามินก็ดีเทวินก็ดีดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะเราฟังเห็นฟังแล้วเนี่ยดูท่าทีว่าเราก็เคยเห็นมามากแล้วคือคนที่มีทรัพย์เนี่ยจะต้องได้เป็นนายคนที่ไม่มีทรัพย์เสมอเสมอเป็นที่เกรงกลัวของคนที่ไม่มีทรัพย์อยู่เสมอล่ำไปตัวอย่างเช่นโกวินทเศรษฐีตามที่ท่านเสนกได้ยกมาเนี่ยนักปราชญ์ทั้งสามก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกับคำของท่านเสนกนะมโหสถเรื่องนี้ท่านจะว่าอย่างไร
เมื่อมโหสถได้รับการทัดทานแล้วก็ได้รับการฟังความเห็นของพวกนักปราชญ์ทั้งสามซึ่งก็อาวุโสรุ่นเดียวกับท่านเสนกเนี่ยนะครับมโหสถก็จึงกล่าวว่าข้าแต่มหาราชเจ้าท่านเสนกเนี่ยจะรู้อะไรก็ย่อมเห็นแต่ได้ฝ่ายเดียวเท่านั้นย่อมเป็นเหมือนกับกาที่เห็นก้อนข้าวที่เขาทิ้งเอาไว้หรือเหมือนกับสุนัขที่คิดจะดื่มกินในภาชนะของบุคคลที่เขาวางไว้โดยไม่ทราบว่าเขาเนี่ยเอาอาหารมาล่อเพื่อที่จะทำร้ายแล้วมองไม่เห็นว่าไม้ค้อนที่มันจะมาถึงศีรษะของตนเนี่ยมันจะมาตอนไหนอย่างไรขอพระองค์จงสดับถ้อยคำของข้าพระองค์เถิดกล่าวคือคนที่ไม่มีปัญญาเมื่อได้ทรัพย์ได้ยศแล้วก็ย่อมมัวเมา ย่อมทำความเขลาให้เกิด ย่อมทำความชั่วตามที่ใจประสงค์ เวลาที่ต้องภัยได้ทุกข์ก็ละเมอเพ้อคลั่งกระสับกระส่าย เหมือนกับปลาที่บุคคลยกขึ้นจากน้ำแล้วก็นำมาทิ้งไว้ในที่แดด ก็มีแต่จะดิ้นรนไปฉะนั้น ข้าพระองค์มีเหตุผลดังที่กล่าวมานี้ จึงเห็นว่าคนมีปัญญาย่อมจะประเสริฐกว่าคนที่ไม่มีปัญญา ถึงแม้จะมีทรัพย์แต่โง่เขลาพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาก็คือพระเจ้าวิเทหราชได้สดับคำกราบทูลของมโหสถในข้อนี้ ก็จึงหันไปถามแก่เสนกว่า
ดูก่อนท่านเสนกถ้อยคำของมโหสถที่ว่ามานี้เราฟังดูก็เห็นจริงเพราะเราเห็นมาโดยมากแล้วก็คือว่าคนโง่ถ้าได้ทรัพย์ได้ยศหรือได้สุขได้สรรเสริญแล้วนี่ย่อมเห่อเหิมมัวเมาเหมือนกับกิ้งก่าได้ทองซึ่งเราเห็นมาก็มากมิใช่แต่จะเห่อเหิมเท่านั้นนะยังแถมทำความชั่วอีกด้วยคือคนโง่เนี่ยเมื่อได้ทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็กินเหล้าเมาสุราติดผู้หญิง เล่นการพนันกดขี่ข่มเหงคนอื่นด้วยถือว่าตนเนี่ยมีทรัพย์เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าถูกต้องแล้วที่มโหสถบอกว่าคนมีทรัพย์เนี่ยมักจะทำความชั่วทำตัวเองให้ตกไปสู่ที่ต่ำส่วนคนมีปัญญาก็ย่อมทำในการตรงกันข้ามนะอาจารย์
เสนกก็เลยกราบทูลว่า
ข้าแต่มหาราชเจ้ามโหสถนี้จะรู้อะไรพวกมนุษย์เนี่ยจงยกไว้ก่อนแม้แต่เพียงหมู่นกก็ยังชอบไปอาศัยต้นไม้ที่มีผล
กราบทูลดังนี้แล้วก็จึงได้กราบทูลเล่าเรื่องว่า
ต้นไม้เนี่ยอันมีผลแล้วก็มีรสชาติอันอร่อยย่อมเป็นที่ประชุมแห่งหมู่นกก็ฉันนั้นฉันใดคนเป็นอันมากก็ย่อมคบหาผู้ที่มีทรัพย์ฉันนั้นเหมือนกันข้าพระองค์เห็นอย่างนี้แหละจึงกราบทูลว่าคนมีทรัพย์เนี่ยมันประเสริฐกว่าคนมีปัญญาพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าวิเทหะฟังดูดังนั้นเมื่อได้ยินดังนั้นก็บอกว่าที่เสนกว่ามันก็ชอบกลอยู่นะแต่เราจะขอถามท่านปุกุสะคามินท่านเทวินอีกก่อนนะว่าจะมีความเห็นว่าอย่างดังนั้นแล้วก็จึงถามสามปราชญ์ที่นั่งอยู่ในที่ประชุมว่า
แล้วท่านพวกท่านเนี่ยเห็นว่าอย่างไร
สามปราชญ์นี่ก็ตอบในทำนองเดียวกันว่า
ข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระองค์ทั้งสามเห็นว่าถ้อยคำของท่านเสนกนั้นเนี่ยถูกส่วนถ้อยคำของมโหสถนั้นเนี่ยยังใช้ไม่ได้เพราะมโหสถได้ยกเอาเรื่องการทำความชั่วขึ้นมาพูดอันการทำความชั่วนั้นอย่าว่าแต่คนที่มี คนจนเลยข้าพระเจ้าเนี่ยเห็นว่าเมื่อมีนิสัยของคนน่ะไม่ดีแล้วก็ย่อมทำความชั่วได้ทั้งนั้นคนมีก็ทำความชั่วคนจนก็ทำความชั่วเช่นพวกที่ลักขโมยปล้นสะดมที่ลักขโมยปล้นสะดมนั้นก็ไม่ใช่คนจนหรือพระเจ้าข้าข้าพระองค์เห็นว่าคนจนนั่นแหละที่ทำความชั่วมากกว่าคนมีทำบาปกรรมมากกว่าคนมีเช่นพวกทอดแหหาปลาหรือพรานป่าที่เที่ยวฆ่าโคฆ่ากวางฆ่าเนื้อทรายในป่าถ้าเขามั่งมีแล้วเขาก็คงไม่ทอดแหหาปลาไม่ไปฆ่าเนื้อที่อยู่ในเขาคงนั่งนอนให้สบายอยู่กับบ้านเหมือนกับพวกเรานี่แหละการที่พวกเราจะไม่ต้องฆ่าเนื้อฆ่าปลาไปลักขโมยปล้นสะดมคนอื่นเขาก็เพราะว่าเราเป็นคนมั่งมีคือพระองค์มีราชทรัพย์สำหรับพระมหากษัตริย์นั้นก็เป็นคลังอยู่แล้วส่วนข้าพระองค์ทั้งห้าก็มีทรัพย์สำหรับข้าพระองค์ทั้งห้าคือมโหสถเนี่ยก็เป็นบุตรเศรษฐีทั้งแถมได้รับพระราชทานรางวัลและเบี้ยหวัดเงินเดือนจากพระองค์อีกส่วนพวกข้าพระองค์ทั้งสี่มีท่านเสนกเป็นต้นก็ล้วนแต่เป็นนักปราชญ์ราชครูทั้งอยู่ในตำแหน่งเสนาบดีด้วยรับพระราชทานพระราชทรัพย์จากพระองค์เป็นอันมากขอให้พระองค์ทรงคิดดูเถิดถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ได้เป็นคนยากจนเข็ญใจจะหาสิ่งใดมาซื้ออาหารกินก็มิได้พระองค์จะต้องไปทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์เบื่อปลาหาปลามากินพระเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นข้าพระองค์ทั้งสามจึงเห็นตามถ้อยคำของท่านเสนกว่าคนมีทรัพย์นั่นแหละเป็นผู้ประเสริฐกว่าคนมีปัญญาพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าวิเทหราชพอได้ฟังความเห็นของนักปราชญ์ทั้งสามก็มีความรู้สึกว่า
มันก็เข้าท่านะแล้วเราจะเชื่อใครดีเพราะท่านนักปราชญ์ทั้งสามนี้พูดก็เข้าท่าอยู่นะมีเหตุมีผลอยู่โดยเห็นด้วยว่าถ้าไม่มีทรัพย์เราจะไปหาอะไรมากินนะคนไม่มีทรัพย์นี่มีโอกาสที่ทำชั่วได้มากกว่าคนมีปัญญาไหม
จึงได้หันไปถามมโหสถว่า
เมื่อทั้งสามคนนักปราชญ์ทั้งหลายเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมโหสถเห็นว่าอย่างไร
มโหสถก็เลยกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าการที่เสนกกราบทูลดังนี้ก็ย่อมเป็นเพราะนิสัยของเขาเองซึ่งเป็นคนบูชาทรัพย์ฝ่ายเดียวข้าพระองค์ขอกราบทูลให้พระองค์ได้ทราบว่าธรรมดาคนที่ไม่มีปัญญาย่อมจะแสวงหาทรัพย์โดยในทางที่ไม่ชอบธรรมคือลักขโมยปล้นสะดมเบียดเบียนทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตนเวลาตายวายชีวาไปแล้วเนี่ยก็จะถูกพวก นายนิรยาบาลนี่ฉุดข้าไปลงนรกข้าพระองค์เห็นเหตุนี้แหละจึงได้กราบทูลว่าคนที่มีปัญญาเขาไม่ทำแบบนั้นคนที่ทำแบบนั้นส่วนมากก็จะเป็นคนโง่ที่ทำแล้วก็ทำให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างมหาสด
เขาว่านะพระราชาเริ่มจะเอ็นเอียงมาทางมโหสถอีกแล้วเพราะว่าวิเทหราชเนี่ยฟังดูนักปราชญ์ก็ถกกันเนี่ยก็เหมือนไม้หลักปากเลนเอ็นไปทางโน้นทีเอ็นมาทางนี้ทีนะครับก็จึงกล่าวว่า
มโหสถว่าเนี่ยก็มันก็ดูเข้าท่านะเมื่อตะกี้เราก็ลืมนึกไปเราก็ลืมนึกว่าคนจนที่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เหมือนอย่างที่นักปราชญ์ทั้งสามว่านั้นเนี่ยเพราะเขาไม่มีปัญญาเพราะเขาไม่มีปัญญาเขาจึงยากจนแล้วก็เพราะเขาโง่เขลาเขาจึงไปหาทรัพย์ในทางที่ผิดนะครับในทางที่ไม่ถูกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำบาปหรือฆ่าสัตว์เช่นคนที่มีปัญญารู้วิชาศิลปวิทยาก็สามารถที่จะหาทรัพย์มาจากทางใดทางหนึ่งได้เขาก็จะสอนวิชาสอนศิลปวิทยาอาศัยการสอนนั้นก็สามารถที่จะหาทรัพย์หาเงินมาซื้อข้าวซื้อกินได้หรือบางทีก็อาศัยศิลปวิทยานั้นเนี่ยสร้างฐานะของตัวเองจนร่ำรวยขึ้นมาภายหลังก็เป็นมหาเศรษฐีได้เหมือนกันเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนว่าท่านมโหสถก็สามารถที่จะมีเหตุมีผลพอรับฟังได้นะท่านนักปราชญ์ทั้งหลาย
แต่นักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยพอฟังดังนั้นแล้วก็รวมกันแล้วก็โต้แย้งว่า
ข้าแต่มหาราชที่พระองค์ตรัสว่ามาเนี่ยก็ถูกต้องตามถ้อยคำของมโหสถนั้นแต่ข้าพระองค์เนี่ยยังไม่เห็นชอบด้วยการที่พระองค์เห็นว่าคนที่ทำบาปมีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นนั้นเนี่ยเขาเป็นคนจนด้วยเป็นคนไม่มีปัญญาด้วยข้อนี้ข้าพระองค์เห็นว่ายังไม่เชื่อสนิทดีด้วยเหตุผลที่ว่าคนที่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นั้นเขาก็เป็นคนที่มีปัญญาถ้าเขาไม่มีปัญญาที่ไหนเลยเขาจะไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ได้ข้าพระองค์เห็นว่าอย่างนี้เราก็มีปัญญาสู้เขาไม่ได้คือไม่มีปัญญาที่จะรู้จักวิธีฆ่าสัตว์ไม่รู้จักแม้กระทั่งแม่น้ำหรือป่าดงไม่รู้จักช่องทางลักขโมยหากจะให้เขาเข้าป่าไปเที่ยวคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาก็จะถูกคนที่ไม่มีปัญญาเลยเนี่ยเขาก็จะถูกเสือกัดนะหรือไม่อย่างนั้นก็จะต้องหลงทางอยู่ในกลางป่าถ้าจะให้เขาไปย่องเบาลักขโมยหรือปล้นสะดมเขาก็จะไม่รู้จักวิธีก็จะถูกจับได้ถูกฆ่าทิ้งเสียเพราะเขาไม่รู้จักเล่ห์เหลี่ยมของการที่จะไปปล้นสะดมถ้าพระองค์ไม่เชื่อก็โปรดตรองดูเถิดพระเจ้าค่ะ
เอาละสิครับตอนนี้ยกภาพค่อนข้างชัดเจนว่าเอ๊ะถ้ามันไม่มีปัญญาเนี่ยมันจะเข้าป่าไปหาเนื้อได้ยังไงมันจะไปลักขโมยปล้นสะดมก็ได้ยังไงมันต้องมีปัญญาสินะครับทีนี้ก็ถือว่ามโหสถเนี่ยถูกลุมแล้วล่ะครับนะเพราะว่า พระเจ้าวิเทหะก็เริ่มที่จะเอนเอียงไปทางบรรดานักปราชญ์ทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อมโหสถโดนลุมแล้วเนี่ยก็จะทำยังไงดีนะครับ มโหสถก็เริ่มที่จะฟังเริ่มที่จะต้องหยิบยกเหตุผลที่มันชัดเจนมากกว่าที่ขึ้นมา เพราะว่าเหล่าพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยมองดูแล้วก็รู้สึกว่าจะเห็นด้วยกันแทบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ต้องถือว่าเป็นข้อโต้เถียงของบุคคล2ยุค2วัยนะครับหนึ่งก็คือพวกนักปราชญ์อาวุโสทั้งหลาย ตอนนี้กำลังเรียกว่ารวมหัวกันนะครับ ลุมมโหสถกุมารซึ่งเป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์เอาละสิครับศึกนี้ไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะครับ ตอนที่3ไม่น่าจะจบได้ครับ เพราะว่านานแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูตอนที่4ต่อไป ดูว่าเจอลุมเจอ4ลุม1อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ มโหสถจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ฟังมโหสถต่อไปว่านักปราชญ์พระโพธิสัตว์ที่ชื่อมโหสถนั้นจะตอบโต้อย่างไรครับสำหรับตอนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ